จะไปเอาจานมาล้าง
เร็วดิ น้องเถิกถอดรองเท้าก่อน นั่งกินข้าวอ่ะ ถอดรองเท้า โอ้มึงนี่นั่งกดไปด้วยนะน้องเถิกนะ เดี๋ยวเอา ไอ้นี่วาง วางฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
นี่แหละ
ลูกใครหลานใคร
ประกอบ ประกอบ
เด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่เหรอเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยแม่มึง แม่มึงตกแล้ว มันจะขอไข่อะตอมอะ
ไป ไหนอร่อย
ไข่อร่อยไหมอะ
อร่อย แมวแมว
เอาเหมียว
บี
มันตกโต๊ะมันเลยไม่กินเลยอะ น้องเถิกอะ
เธอตกเตียง
กินไปด้วยดู
ติ๊งต้อง
ดูติ๊กตอกติ๊งต้องไปด้วยนี่น้องเถิกอ่ะ เอา กิน อร่อยจ้าบอกสวัสดีจ้าคุณพ่อก่อนเร็วสวัสดีจ้าคุณพ่อขาวก่อนเร็ว คุณแม่กุ้งสวัสดีจ้า
เขายังไม่เข้ามา
ฮะ
ยังไม่เข้ามา
โทรมายังอ่ะแม่โทรมายังอ่ะ เอาตอนเช้าอะตอมคุยกับใครอ่ะ ฮะไม่ใช่แม่เหรอ
ไม่กับยา
คุยกับยายอ๋อยาย แล้วกินข้าวกับอีหยังนี่ อืม กินข้าวกับ ไข่เจียว เด็กเถิกกินข้าวกับไข่เจียวกินได้หมดนะ อืมน้องเหมียวจะกินด้วยนั่นขึ้นไปอีกแล้วว่าตอม ตอมแบ่งมันหน่อยนึง เอออืม
ตอมอิ่มป้าถ้าไม่อิ่มกับทอดให้ใหม่
นี่ก็ อิ่มเปล่า
น่าจะไม่อิ่มเพราะไอ้เหมียวเนี่ย
อือหือ
เออเดี๋ยวทอดให้ใหม่
กินได้หมดเดี๋ยวไอพี่อุ้มทอดได้ไหมดูดิโอ้โห กินเป็นกะละมังนี้ลูกลูกสาวใครอะเนี่ย ต้อง
ขอยังไงของมัน
ต้องเก็บค่าเลี้ยงดู
ห้าบาท
ห้าบาทเองเหรอ
เอาไปก่อนห้าบาท
ให้เหมียวเหมียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยให้ห้าร้อย
เออ
บัตร
บอกเสียขาวด้วยนะ
เสียเลยเหรอ
ว่า
ไง
อาหารอย่างดีเนี่ย เนี่ย
ดีตรงไหน
ดีมาก
เก็บจะได้กินมาม่า
ไข่เจียว ตอนเช้ากินข้าวไข่เจียวตอนเที่ยงกินมาม่า อยู่กับยายจอยสบายมาก ยายจอยกินอาหารหรูทั้งนั้นอืม แซบแซบแซบบอ
ไม่อิ่มเดี๋ยวทอดให้ใหม่
อิ่มไหม ข้าวสารมีเป็นกระสอบอิ่มไหม
น่าจะอิ่ม
น่าจะอิ่มกินได้หมดนะ จะได้อ้วนนี่ จะได้ตัวใหญ่มั่งนี่ ใหญ่แต่หัวนี่หัวใหญ่ ดูที่ดูหัวที่ป้าดูหัวที่ตอม หัวใหญ่จริงๆใหญ่แต่หัวนี่ลูกเสียขาวเนี่ย อะไรนะที่ที่พ่อว่าอะไรนะ ความรู้ท่วมตัวหัวไม่รอด <laughs> เพราะหัวใหญ่ <laughs> ตอมให้มันนิดนึงตอม
พออย่างอิ่มแล้วอ่ะ
อีเหมียว นี่ก็แย่งเขาไป อืมมันชอบแย่ง แย่งเด็กเถิกอีกนะเออให้มันกินหน่อยนึงแบ่งมันด้วย แบ่งน้องเหมียวด้วย ทั้งคนทั้งแมวทั้งหมา
หมาอยู่ข้างบน
เอ้าหมาอยู่ข้างบน ไปเสนอหน้าอยู่ทำไมข้างบนนะ นู่น มีกล้วยกล้วยด่างอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้นี่เขาให้ราคา สองแสนแปดแล้วเนี่ยไม่ขายนะฮะ โคนอมาแล้วเหรอ อืม ข้างบนของเราหนอนกินหมดอ่ะ ต้นบอนเราอ่ะหนอนกินแต่ตอนนี้มันขึ้นใหม่แล้วนะ อ้าว น้องถาก กินได้หมดนะ ลูกเสียขาวเนี่ย ลูกสาวเสียขาว กินข้าวกับไข่เจียว ตอนเที่ยงก็กินมาม่า ผัดมาม่าต้มมาม่าตอนเย็นก็ต้มไข่ เลี้ยงอย่างดีเลยเนี่ย
ดีจริงๆยังตกเตียงเลย
เออโดนถีบใช่ไหมเมื่อคืน ใครถีบอะตอมอ่ะ
อีดาบ
อ้าว เลี้ยงอย่างดีเลยเมื่อคืนโดนถีบตกเตียงด้วย ก็มันไส้แหละเขาวางแผนมานานแล้วเนี่ยแกล้งเป็นละเมอถีบตกเตียง <laughs> เป็นไงมั่งอ่ะอะตอมนอนต้องนอนกลางแล้วตกเตียงได้ยังไงอ่ะ ฮะ
ที่มันที่มันเปลี่ยนที่ให้อ่ะ
เหรอ อ๋อนอนกลางแต่ตกเตียง
เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่เหรอ อืม พี่มนแก้แค้นนี่เถิกแน่เลยเนี่ย กินให้หมดนะ อิ่มยัง เอาอีกไหมอ่ะ ไม่อิ่มเดี๋ยวให้พี่อุ้มทอดใหม่ให้อีก
ไป
เอาอีกไหม
ไม่
กินให้หมด โอ้หมดกะละมังนี้ก็ พอแล้ว เปลืองเนี่ย
ไม่เปลือง
ไม่เปลืองเหรอ
ไม่เปลือง
เปลืองข้าวนะเนี่ยกินหมดกระสอบเนี่ยกินหมด กระมังเนี่ย กินไข่ให้หมดด้วยสิ เออกินข้าวด้วยไข่ด้วย อ่ะ
ยัง
เอาคุยกับคุยกับยายคุยกับยาย อ้าวคุยกับยายดิ ปิดทำไมอ่ะ คุยกับ
วีโด
อะตอมกินข้าวกับใครบอกยาย
วีโด
ตอมคุยกับยายก่อน
ทำไร
อะตอมคุยกับยายก่อนเด้อ
กินอะไร
อ่ะ คุยกับคุณยาย อ้าวไหนยายอ่ะ
นี่
เหรอ
น้องผู้ชาย
อืม อืมกิน
อยู่ปสามแล้ว
เหรอ
ปสามเติมเท่าเดิม
อืม เหมียว อ่ะกินทั้งคนทั้งแมวอิ่ม อิ่มเจ้าค่ะอิ่ม กินให้หมดอะตอมอ่ะ ไข่ด้วยเออให้หมดเลย จะได้อิ่มอิ่มแล้วนอนกด โทรศัพท์ได้ เด้อ เด้อเด้อเด้อ แค่นี้เด้อ bye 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 พ่อก่อนเร็ว bye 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 เสี่ยขาว bye bye จ้า bye bye จ้า
อืมจะกินไปเทวะ
เออ แบ่งกันแบ่งกัน อืม bye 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 <laughs> bye bye จ้า
ไม่ไหวแล้ว คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ไม่เอานี่เกมเนี่ย
อะตอม อ่ะคุยกับยายให้ยายดูด้วย bye bye จ้า bye bye จ้า
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วพี่จอย
พูดอืม
ผู้ติดตาม
สองคนจ้า <laughs> แค่นี้เด้อแค่นี้เด้อเสียขาวเด้อตึ๊บ